เติร์กเมนิสถานเคยได้ชื่อว่าเป็นประเทศเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลาง เพราะเคยมีอดีตผู้นำคนหนึ่งที่รวบอำนาจและมีลัทธิบูชาบุคคลสุดพีคชนิดไม่น้อยหน้าตระกูลคิมเลยทีเดียว ว่าแต่ว่าทำไมเติร์กเมนิสถานจึงมาลงเอยเช่นนั้น และความเป็นมาของประเทศนี้มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกหรือไม่ มาติดตามในคลิปนี้กันเลยครับประวัติศาสตร์ยุคต้นของเติร์กเมนิสถานนับว่าไม่แตกต่างจากชาติเอเชียกลางอื่นๆมากนัก เริ่มจากการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคหินอายุราวกว่า เจ็ดหมื่น ปี ตามมาด้วยการเข้ามาของชนเผ่าขี่ม้าอย่างไซเทียน ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากแถวคอเคซัสกับรอบทะเลดำ และสร้างอารยธรรมแบคเทียขึ้นในบริเวณนี้ ต่อมาแบคเทียถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเปอร์เซียอะเคมินิด ซึ่งประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกเริ่มขึ้นในยุคนี้ต่อมาเป็นยุคกรีกหลังจากยุคเปอร์เซียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ในพื้นที่เติร์กเมนิสถานนี้มีการตั้งเมืองอเล็กซานเดรีย ซึ่งเป็นชื่อที่โหลมาก ที่ต่อมาเป็นเมืองเมิร์ฟ ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกในปัจจุบัน หลังจากยุคพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ เติร์กเมนิสถานได้อยู่ในอาณาจักรกรีกส่วนของซิลิซิต ซึ่งต่อมาได้ถูกแย่งชิงไปโดยชนเผ่าเร่ร่อนจากทางเหนือของอิหร่านที่ชื่อว่าพาเทีย ซึ่งชาวพาเทียนี้ตั้งเมืองหลวงที่เมืองนิซ่า ปัจจุบันเป็นแหล่งมรดกโลกอีกเช่นกัน ในช่วงศตวรรษที่ สี่ถึงเจ็ด อารยธรรมแถบนี้ได้พัฒนาต่อไป โดยมีการสร้างเมืองต่างๆริมแม่น้ำ และเมืองเมิร์ฟกับนีซ่าได้กลายเป็นศูนย์กลางของการเลี้ยงหนอนไหม และเมืองเส้นทางการค้าขายสายไหมที่สำคัญเชื่อมระหว่างราชวงศ์ถังไปจนถึงนครแบกแดดในศตวรรษที่ แปด กองทัพอาหรับมุสลิมได้บุกเข้าเมืองเอเชียกลาง พร้อมทั้งเผยแพร่ศาสนา ทำให้เอเชียกลางกลายเป็นนับถือศาสนาอิสลาม เมืองเมิร์ฟได้กลายเป็นเมืองเอกของจังหวัดท้องถิ่น และยังใช้เป็นฐานบุกต่อเข้าไปในซินเจียงด้วย นอกจากนี้เมืองเมิร์ฟยังเป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์อับบาซียะห์ที่ต่อมาย้ายไปแบกแดด และกลายเป็นราชวงศ์กาลิบที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ในช่วงศตวรรษที่ สิบ มีชนเผ่าเร่ร่อนชื่อโอคุตเข้ามาแย่งชิงพื้นที่เติร์กเมนิสถานปัจจุบัน ซึ่งโอคุตเชื่อว่าเป็นชาวเตอร์กิกที่มาจากมองโกและไซบีเรีย ต่อมาพวกเขาตั้งอาณาจักรใหญ่ชื่อเซลจุกที่ครอบคลุมเอเชียกลาง เปอร์เซียและตะวันออกกลาง ซึ่งต่อมาได้อพยพต่อไปเป็นชาวเติร์กและอาเซอร์ไบจาน อย่างไรก็ตามคำว่าเติร์กเมนได้เกิดขึ้นในช่วงไล่เลี่ยกัน เพื่อใช้แยกคนที่อพยพลงใต้ไปอาศัยอยู่ในเมือง กับคนที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า จึงแปลว่าคนเติร์กเมนมีบรรพบุรุษร่วมกับชาวเซลจุก กับชาวเติร์กที่ปัจจุบันอยู่ในตุรกีและอาเซอร์ไบจานนั่นเอง หลังจากยุคเซลจุกแล้วก็เข้าสู่มองโก แม้เมืองเมิร์ฟจะถูกทำลายได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ชาวเติร์กเมนยังคงเหลือรอดจากการอพยพไปทางเหนือ หรือไปทางตะวันตกริมทะเลแคสเปียน ต่อมาชาวเติร์กเมนอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐสืบทอดจากจักรวรรดิมองโก และอยู่ภายใต้จักรวรรดิติมูช่วงสั้นๆ ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก หลังยุคติมู มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือมีการจัดระเบียบชาวเติร์กเมนออกเป็นชนเผ่าต่างๆ ที่ยังใช้กันมาถึงปัจจุบัน เช่น เผ่าโยมุต เผ่าเตเก ส่วนในทางการเมืองเอเชียกลางส่วนใหญ่แบ่งออกเป็นรัฐข่านคีวา เป็นรัฐข่านบุคารา ซึ่งเป็นอาณาจักรของเผ่าอุซเบก แต่ชาวเติร์กเมนยังมีความสำคัญในฐานะเป็นกองทหารที่มีฝีมือ ระหว่างที่ชาวเติร์กเมนกระจายกันอยู่นั้น รัฐข่านคีวากับบุคารานี่เอง ที่เกิดมหากาพย์และประเพณีที่บอกเล่าต่อกันปากต่อปากของเติร์กเมนในปัจจุบัน รวมทั้งมีนักคิดที่เรียกร้องให้ชาวเติร์กเมนเผ่าต่างๆสามัคคีกัน สิ่งเหล่านี้อาจถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชาวเติร์กเมนขึ้น อย่างไรก็ตาม กว่าชาวเติร์กเมนจะมารวมตัวกันเป็นประเทศก็ยุคโซเวียตนั่นเลย ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด รัสเซียเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในเอเชียกลาง ซึ่งสาเหตุหนึ่งเพื่อปราบปรามการค้าทาสชาวรัสเซีย อย่างไรก็ตาม ชาวเติร์กเมนสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียได้ครั้งหนึ่ง ในยุทธการที่กักเทเปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับรัสเซียในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด และจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เติร์กเมนิสถานได้ตกเป็นของรัสเซียเกือบทั้งหมด ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เริ่มมีการสร้างทางรถไฟสายทรานแคสเปียนผ่านเติร์กเมนิสถาน เพื่อเป็นเส้นทางส่งทหารรัสเซียไปยังชายแดนอัฟกานิสถานในช่วงเกรทเกมในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เกิดการกระทบกระทั่งระหว่างรัสเซียกับอัฟกานิสถาน และเกือบบานปลายไปเป็นสงครามกับอังกฤษ จนรัสเซียกับอังกฤษ เจรจาปักปันเขตแดนระหว่างเติร์กเมนิสถานกับอัฟกานิสถาน ซึ่งบางส่วนใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก การก่อสร้างทางรถไฟสายทรานแคสเปียนเสร็จสิ้น และมีการเชื่อมรัสเซียส่วนยุโรปกับเอเชียกลางได้สำเร็จ ทำให้มีผู้ตั้งถิ่นฐานชาวสลาฟหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ เกิดเป็นเมืองที่รัสเซียสร้างไว้อย่างอัสกาบัต ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเติร์กเมนิสถานในทุกวันนี้การบริหารของผู้ว่าราชการรัสเซียที่ฉ้อฉลและป่าเถื่อน ทำให้พื้นที่เอเชียกลางไม่พอใจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เกิดการกบฏที่ต่อต้านการเกณฑ์ทหารไปรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และหลังการปฏิวัติรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พื้นที่เติร์กเมนิสถานเป็นที่ตั้งของกลุ่มต่อต้านบอลเชวิก จึงมีการต่อสู้กับกองทัพแดงจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ มีการลากเส้นแบ่งให้เกิดสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตเติร์กเมนิสถาน ที่เป็นเขตแดนเดียวกับในปัจจุบัน โดยมีประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวเติร์กเมน ทางการยังพยายามเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น ทำให้จนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ประชากรเติร์กเมนิสถานส่วนใหญ่เปลี่ยนจากชนเผ่าเร่ร่อนมาเป็นชาวเมือง นอกจากนี้ยังมีการอพยพของชาวยุโรปที่ต่างๆเข้ามาเพิ่ม ในช่วงเดียวกันกับทางโซเวียตยังได้ส่งเสริมอัตลักษณ์ประจำชาติอย่างหนัก ทั้งภาษา ศิลปะและการศึกษา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องย้อนแย้งจริงๆ ทางการโซเวียตต้องการป้องกันไม่ให้ชาวเอเชียกลาง ซึ่งเป็นเตอร์กิกเหมือนกันรวมตัวกันติด และหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย ก็เกิดเป็นรัฐใหม่ตามอัตลักษณ์ที่มีการเผยแพร่นี่เอง บวกกับการยกวัฒนธรรมรัสเซียขึ้นมาควบคู่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในกรุงอัสคาบัต ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คน บางประมาณการบอกว่าคิดเป็น สองในสาม ของจำนวนประชากรเมืองในขณะนั้นเลยทีเดียว ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เริ่มมีการก่อสร้างคลองคาราคุม เพื่อใช้ผันน้ำไปทำชลประทานเพาะปลูกฝ้ายอย่างหนัก ผลทำให้น้ำไหลลงสู่ทะเลอารัลน้อยลงจนแห้งเหือดไปเป็นทะเลทรายในที่สุด ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบ มีการค้นพบบ่อแก๊สธรรมชาติดาวเลตาบัต ซึ่งนับเป็นบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่นอกตะวันออกกลางและรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีแหล่งที่มีชื่อเสียงอีกเช่น บ่อแก๊สดาวาซา ซึ่งมีความพยายามจุดไฟเผาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อควบคุมแก๊สพิษ แต่ปริมาณแก๊สที่มีอยู่มหาศาล ทำให้บ่อนี้ยังคงติดไฟจนถึงปัจจุบัน จนมีคำเรียกว่ามันคือประตูสู่ขุมนรก หลังเติร์กเมนิสถานได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีผู้นำคนแรกคือ ซาปามูลานิยาซอฟ ซึ่งเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เติร์กเมนิสถาน ก่อการล่มสลายนั่นเอง นิยาซอฟนี้ขึ้นชื่อเรื่องเป็นผู้นำเผด็จการสไตล์เดียวกับตระกูลคิมแห่งเกาหลีเหนือ ที่มีลัทธิบูชาตัวบุคคลอย่างหนัก และมีการออกกฎตามใจชอบเช่น สร้างเมืองหลวงใหม่จากหินอ่อนทั้งหมด การสั่งให้ข้าราชการต้องเดินเท้าเป็นระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตรปีละครั้งเพื่อสุขภาพ รวมไปถึงการเขียนหนังสือรูนามาของตัวเอง ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ประดุจคัมภีร์ทางศาสนา แม้หลังจากนิยาซอฟเสียชีวิตไปแล้ว ผู้นำคนถัดมาแม้ลดทอนลัทธิบูชาตัวบุคคล บางส่วนของนิยาซอฟ แต่ก็ยังคงมีการปกครองสไตล์คล้ายๆเดิม แถมผู้นำสองคนล่าสุดยังเป็นตระกูลเดียวกัน ทำให้ถูกครหาว่าเป็นระบบราชวงศ์การเมืองด้วย ด้วยเหตุผลเหล่านี้เองที่ทำให้เติร์กเมนิสถานมีลักษณะอย่างในปัจจุบัน นักผจญภัยหลายท่านรู้สึกอยากไปสัมผัสเกาหลีเหนือด้วยตัวเองสักครั้ง แต่บอกเลยว่าเติร์กเมนิสถานนี้ก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันครับ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ประเทศใดหรือว่าเนื้อหาเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับ โปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ